กฎแห่งกรรมผู้ล่วงเกิน จากหนังสือกรรมกำหนดเล่มที่หนึ่ง เป็นมนุษย์สุดดีที่ลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา คำภาษิตนี้ บ่งบอกความหมายไว้ชัดเจนแล้วว่า มนุษย์เหล่านั้น ต้องพูดในสิ่งที่มีประโยชน์ เป็นไปด้วยความเจริญฝ่ายเดียว หากพูดเพ้อเจ้อหรือส่อเสียดแล้ว กรรมที่เห็นทันตาก็คือ ถูกทำร้าย เพราะคนที่เขาถูกด่าถูกใส่ความเกิดโทสะ แล้วลงมือลงไม้เอาเข้าให้ หรือไม่ก็ถูกฟ้องร้องฐานหมิ่นประมาท ติดคุกติดตาราง ต้องขอขมาลาโทษ ทางหน้าหนังสือพิมพ์ ให้เห็นได้รู้กันอยู่เป็นประจำ การว่าร้ายด่าทอสมณะผู้ทรงศีล การจับจ้วงด้วยวาจา หรือการกระทำด้วยกำลังกาย เข้าประทุษร้าย ท่านว่ามีผลทั้งโลกนี้และโลกหน้า ในโลกนี้ก็คือ จะเป็นผู้มีความวิบัติในลาภยศ และทรัพย์สมบัติทั้งหลาย มีความพลัดพรากจากของที่รัก และถูกติฉินนินทา จากผู้คนที่มีใจเป็นธรรม ครั้นตายไปแล้ว ก็ต้องไปเสวยทุกข์ในนรก ให้นายนิรยาบาล ลากลิ้นออกมาตัด จับแหกปาก แล้วเอาเหล็กหลอมละลายเหลวๆ เทกรอกลงไป เสวยทุกขเวทนา เป็นเวลานานชั่วกับชั่วกัน เรื่องจริงของผู้ล่วงเกินนี้เกิดขึ้นที่แม่กลอง หรือเมืองสมุทรสงคราม อันเป็นเมืองที่ พ่อวัดบ้านแหลมท่านประดิษฐานอยู่นั่นเอง วัดช่องลม ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแม่กลอง ตำบลบ้านปรก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม สมัยเมื่อหลวงพ่อบายธรรมโชโต ท่านเป็นเจ้าอาวาสนั้น ท่านได้จัดการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงเสนาสนะ ให้มีความมั่นคงถาวร และเป็นที่เชิดหน้าชูตาของคนท้องถิ่นว่า ไม่อับอายขายหน้าแขกต่างถิ่น ที่มักจะมาเยือน เพื่อนมัสการหลวงพ่อบาย ซึ่งเป็นพระเถระ ที่อาคมแก่กล้าอีกรูปหนึ่ง ในจังหวัดสมุทรสงครามเวลานั้น ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า หลวงพ่อบาย ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดช่องลม ท่านได้อนุเคราะห์ชาวบ้าน ให้มีความเจริญผาสุก ด้วยการเผยแพร่พระธรรมคำสอน ของพระบรมศาสดา คู่ไปกับการสร้างเครื่องรางของขลัง แจกเพื่อให้ไปป้องกันตัว เพราะอาชีพหลักของคนแถบนั้นก็คือการประมง ต้องเสี่ยงภัยกับฉลาม และสัตว์ร้ายอื่นๆ เล่ากันมาว่า ปีหนึ่ง หลวงพ่อสรงน้ำครั้งหนึ่ง อันถือเป็นประเพณีของท่านว่า ปีหนึ่ง ท่านจะสรงน้ำเพียงครั้งเดียว และใครที่มาสรงน้ำท่าน จะแจกสตางค์แดง มีรูตรงกลางให้คนละหนึ่งอัน สตางค์แดงนั้นแหละ เอาไปร้อยเชือกผูกติดเอวป้องกันอันตราย บางคนบอกว่า ฉลามบุกเข้ามาจะงับ แต่อ้าปากไม่ขึ้น เอาเท้าถีบเล่นได้เลย เพราะมันแพ้ในอำนาจแห่งพระพุทธคุณ ที่หลวงพ่อบาย ท่านปลุกเสกสตางค์แดงเอาไว้ เมตตาธรรมของหลวงพ่อนั้น แผ่กว้างไพศาล ไม่เคยดุด่าว่าใครแรงๆ เพราะท่านวาจาสิทธิ์นัก ผู้คนที่บากหน้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนั้น ต่างก็ได้รับความเมตตากลับไปทุกราย ท่านสงเคราะห์เท่าที่ท่านจะสงเคราะห์ได้ ไม่รังเกียจเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง มีชายจีนแต่งตัวซอมซ่อ เข้ามาเดินท่อมๆในวัด ถามหาหลวงพ่อบาย ท่านลงไปกวาดลานวัดอยู่พอดี จึงได้แนะนำตัว ท่านครับ อาหลวงพ่อบาย อีอยู่ที่ไหน อ้วจะมาขอหวยอีสักหน่อย ค้าขายขากทุงป่งปี้ ขอหวยไปทำทุง ฉันนี่แหละหลวงพ่อปาย ที่อาเจกถามหาอยู่ หวยฉันไม่เคยให้ มันเป็นของที่ไม่น่าจะให้เลยนี่อาเจก กราบเท้าละครับ ผงจงจริงๆอาหลวงพ่อ ไม่ง้างไม่บากหน้ามาหา ไม่เอาหน้า ทำมาหากินอย่างอื่นเถอะ มันเป็นอบายมุข ไม่สมควรจะไปยึดติด มันไม่เจริญรุ่งเรืองหรอก ทำมาหากินจะดีกว่า กล่าวจบท่านก็เดินหนีไป อาเจกผู้นั้นก็กลับด้วยใบหน้าเศร้าหมอง รุ่งขึ้นก็มาตื้อหลวงพ่ออีก แต่ก็ต้องกลับไปมือเปล่าตามเคย วันที่เจ็ด อาเจกคนนั้นก็มาอีก คราวนี้หลวงพ่อขัดใจจึงบอกว่า หวยเหยอะไรกันไม่มีหรอก มีแต่หญ้าข้างโบสถ์นั่นแหละ รกจนท่วมหัว ไปถางเอาสิ นั่นแหละแน่ที่สุด วันรุ่งขึ้น อาเจกก็เกณฑ์ลูกเมียและคนในบ้าน เอามีดพระจอบเสียม มาช่วยกันตัดหญ้าจนเตียนโล่งเห็นทันตา หลวงพ่อบ่ายมาเห็นเข้า ก็พึมพำกับศิษย์ว่า ไอ้เจกนั้นมันโง่จริงๆเลย ดูสิ บอกให้มันไปถางหญ้าแทนหวย มันก็ถางเสียเตียนเลย เอาละวะ จะให้มันสักตัวสองตัว ว่าแล้ว ท่านก็เรียกอาเจกเข้ามาหา แล้วบอกหวยให้โดยขอร้องให้เล่น เพียงเพื่อหาทุนมาทำมาค้าขายต่อไปเท่านั้น อย่าได้เล่นเป็นอาชีพ จะฉิบหายขายตัว อาเจกรับคำ ท่านก็ให้หวยไปตัวหนึ่ง ซึ่งหวยสมัยนั้น มีหวยกอขอและหวยจับยี่กี หวยกอขอออกเช้าออกบ่าย แต่จับยี่กีออกทั้งวัน อาเจกไปแทงหวยกอขอและจับยี่กีก็ถูก ได้สตางค์มากโข พอเอาไปทำทุนค้าขาย ต่อมาก็ได้นำเงินมาถวายหลวงพ่อบ่าย ช่วยหล่อรูปหล่อให้ท่านด้วยความศรัทธา ขุนบานหวย แค้นเคืองหลวงพ่อบ่ายมาก ถึงกับด่าทอและฝากคนมาด่าหลวงพ่อถึงที่วัด หลวงพ่อครับ ไอ้ขุนบานหวยมันพูดใส่หน้าผม ที่เป็นศิษย์หลวงพ่อมาว่า ไปบอกหลวงพ่อของเองด้วยว่า มีปัญญาใบ้ก็ใบ้มา กูไม่กลัว ใครเชื่อท่านวัดช่องลม ก็ให้มาแทงหวยกับกู รับรองฉิบหายทุกราย ใครจะมาเก่งกว่ากู ที่เป็นคนออกหวย มันเป็นการล่วงเกินอย่างไม่น่าให้อภัย แต่หลวงพ่อบ่ายท่านก็ยิ้ม แล้วสั่งศิษย์ไปว่า ไอ้ขุนบานมันด่ากระทั่งกูผู้ทรงศีล ที่กูให้หวยไอ้เจกนั่นไปทำมาหากิน มันกลับหาว่ากูทำให้คนฉิบหาย กูจะดูซิว่า กูหรือมันจะฉิบหายกันแน่ กรรมของมันมาถึงแล้ว ไปบอกกันให้ทั่วว่า หวยวันนี้ ท่านวัดช่องลมบอกว่าออกสองคน ข่าวแพร่สะพัดออกไป บรรดานักเล่นหวยก็แห่กันไปแทงสองคน แบบจับยี่กีกันเป็นโกลาหล ปรากฏว่า หวยออกสองคน ตั้งแต่เช้าถึงค่ำ ทั้งๆที่ขุนบานก็ได้เปลี่ยนตัวออกทุกครั้ง แต่ก็ปรากฏว่า พอออกก็เป็นสองคนทุกครั้ง เหมือนมีใครมาจับมือให้ออกสองคน ขุนบานกับหุ้นส่วน และคนที่มาเป็นพยาน ทะเลาะทุ่มเถียงกันจนโรงหวยแทบแตก เพราะใครล้วงตัวอื่นมาใส่ในถุงแขวน ก็มองเห็นตัวสองคนเป็นตัวอื่น เอายัดลงไป ออกสองคนทุกครั้ง เปลี่ยนคนมาออกก็ยังเป็นสองคน วันนั้นวันเดียว ขุนบานกับหุ้นส่วนหมดตัว ต้องขายบ้านขายช่อง กลายเป็นคนหาของขายไปไหนไม่ช้า เหตุเพราะกรรมที่แช่งหลวงพ่อบ่ายให้ฉิบหาย แล้วกรรมนั้นก็เข้าสนองตัวเองอย่างจังทันตาเห็น เห็นจะเป็นด้วยเรื่องหวยนี่แหละ ศิษย์ของหลวงพ่อคนหนึ่ง เคยบวชเรียนอยู่กับท่านจนเกือบจะได้รับการส่งไปเป็นเจ้าอาวาสวัด ในปกครองของท่าน ในสมุทรสงคราม แต่ก็ชิงสึกเสียก่อน เพราะสีกาทำให้ร้อนผ้าเหลือง เมื่อสึกออกไปแล้ว ก็ไม่ประกอบอาชีพอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ได้แต่กินเหล้าสำมะเลเทเมาไปวันๆ วันหนึ่งได้พกปืนกำเข้ามาในวัด แล้วก็ร้องเอะอะด่าทอ ไปจนถึงกุฏิหลวงพ่อบ่าย หลวงพ่อท่านโผล่ออกมาดู พอเห็นก็เลยบอกกับอดีตศิษย์ทางธรรมว่า ทิดเอ้ยไปเสียเถิด ที่นี่เขตวัดไม่ใช่ร้านเหล้า ไปทำทางของแกเสีย แกมันไม่น่าจะทำอย่างนี้ เคยบวชเรียนมาก็หลายพรรษา อย่าพูดมากเลยหลวงพ่อ เขาว่าให้หวยแม่นไม่ใช่หรือ ลองให้สักตัวสิเอา จะเอาไปกินเหล้าให้หมดเลย หลวงพ่อบายท่านก็ยังใจเย็น กล่าวกับทิดนั้นว่า อยากได้หรือ มีแต่ส้นตีนนี่ไงล่ะ เอาไปสิ ว่าแล้วท่านก็ยกฝ่าเท้าให้จังๆ ทิดผู้นั้นก็หันหลังกลับ แล้วเดินบ่นพึมพำออกจากวัดไปว่า น้อย ขอหวยดีๆ ดันผ่าให้ส้นตีนได้ หลวงพ่อไม่เอาไหน คนที่เห็นเหตุการณ์ รวยไปตามๆกัน เพราะหวยวันนั้นออกเอี่ยวเกือก ทั้งเช้าและบ่าย ทิดขี้เมาไม่มีโชค มัวแต่แอ่นไปแอ่นมา เลยไม่ได้แทง แต่ไม่เป็นไร คราวนี้พกปืนมาอีก พอมาถึง ก็ร้องขอหวยจากหลวงพ่อ หลวงพ่อครับ คราวก่อนไม่ได้แทงเลยอด คราวนี้ขอใหม่อีกหน จะแทงให้จังหนับ แกขอทีเดียวก็ให้ไปแล้ว แกจะมาขออีกมันผิดสัจจะ ออกไป ไอ้คนไม่รักดี ไปถามตางของแกได้แล้ว ชายคนนั้นแสดงอาการไม่พอใจ ชักปืนออกมาจากเอว แล้วหันปากกระบอกไปหาหลวงพ่อบ่าย แล้วร้องว่า เดี๋ยวพ่อหญิงซะให้ตายโหงอยู่ตรงนี้เลย ขอหวยนิดเดียว ไล่เหมือนหมูเหมือนหมา หลวงพ่อบ่ายท่านจึงพลั้งปากออกไป ไม่ได้ตั้งใจกับทิดขี้เหล้านั้นว่า ไอ้ทิด แกนี่มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง แกนั่นแหละตายโหง ไม่ใช่ฉัน ไอ้ผีตายโหง กล่าวจบ ท่านก็เดินหันหลังเข้ากุฏิ ชายคนนั้นก็เดินกลับไป พอรุ่งเช้าก็มีคนไปพบชายคนนั้น นอนตายอยู่ในห้องนอนของตัวเองบนบ้าน หน้าตาบิดเบี้ยวเยเก๋ เหมือนได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัส เจ้าหน้าที่มาชันสูตรศพพบว่า ถึงแก่ความตาย เพราะทนความเจ็บปวดไม่ไหว ไม่มีร่องรอยการฆาตกรรม แล้วเขาตายด้วยเหตุใด ในที่สุด เมื่อพลิกตัวเขาดูอีกที ก็มองเห็นภาพอันน่าสยดสยอง นั่นก็คือ มดแดงไฟจำนวนเป็นหมื่นๆแสนๆตัว ค่อยๆไต่ออกจากหูของคนตาย ปากคาบเอาแก้วหูบ้าง ขี้หูบ้างออกมา ทิดขี้เมารายนั้น ถูกมดแดงไฟ พากันยกโขยงเข้าไปกัดแก้วหู จนถึงแก่ความตาย เป็นการตายโหงอย่างน่าประหลาดที่สุด ทุกวันนี้ยังมีการกล่าวขวัญถึงอย่างไม่รู้จบ เพราะเป็นเรื่องที่อัศจรรย์เป็นยิ่งนักทีเดียว กรรมที่ด่าว่าพระให้ท่านฉิบหาย ตัวเองก็ฉิบหายไปเอง กรรมที่เอาปืนมาขู่จะฆ่าพระให้ตายโหง ตัวเองก็ตายโหง มันเป็นกรรมที่ได้ผลทันตาเห็น เพราะพระท่านมีศีลบริสุทธิ์ ใครที่บังอาจไปทำร้ายท่าน ก็ย่อมกระท้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง จะช้าหรือเร็ว เท่านั้นเอง